พ่อโย่ง แม่ก้อยและน้องอบเชยชวนเที่ยวงาน The Mall L I F E S T O R E K I D S V E N T U R E ปิดเทอมใหญ่นี้ The Mall Life Store ชวนทุกครอบครัวมาใช้เวลาแห่งความสุขร่วมกันกับสองกิจกรรมสุดมันที่ไม่ควรพลาดภายใต้คอนเซปต์ เพราะการเรียนรู้ไม่สิ้นสุดในห้องเรียน ร่วมเปิดโลกการเรียนรู้ครั้งยิ่งใหญ่ไปกับการผจญภัยเสริมทักษะรอบด้านพร้อมสนุกสนาน ไปกับศูนย์การเรียนรู้ในร่มขนาดใหญ่ กับงาน The Mall L I F E S T O R E K I D S V E N T U R E งานจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ลบยี่สิบเจ็ดมีนาคมหกสิบเจ็ดที่ M Grand Hall ชั้น G The Mall Life Store บางกะปิ และวันที่ หนึ่งถึงแปด พฤษภาคม หกสิบเจ็ด ที่ M Grand Hall และ M Fashion Hall หนึ่ง ชั้น G The Mall Life Store บางแคและเสริมสร้างพัฒนาการทางร่างกายให้กับเด็กวัยรุ่นฟันน้ำนมกับการแข่งขันจักรยานขาไถในงาน The Mall L I F E S T O R E Present S T R I D E R Cup Thailand Championship สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม หกสิบเจ็ด ที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สี่ The Mall Life Store งามวงวาน งาน The Mall L I F E S T O R E K I D S V E N T U R E เปิดโลกการเรียนรู้ครั้งยิ่งใหญ่ เต็มอิ่มกับกิจกรรมสุดสนุกที่น้องๆจะได้ใช้เวลาว่างอย่างสร้างสรรค์จัดโดยคอ ความร่วมมือกันระหว่าง The Mall Life Store ร่วมกับ M Card Junior Club องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช เพจพาลูกเที่ยวดัก และมูลนิธิออทิสติกไทยภายในงานน้องๆจะได้พบกับการผจญภัยตะลุยสี่ฐานกิจกรรมพร้อมรับ certificate จำนวนจำกัดเพื่อเสริมสร้างทักษะด้านต่างๆดังนี้ ฐานฟันร่วมปล่อยพลังฝ่าฟันด่านอุปสรรคต่างๆโดยเพจพาลูกเที่ยวดาอาทิด่านฝ่าดงยาง ด่านมุดมุดคลานคลาน ด่านอัพดาว ด่านจิ๋วจอมพลัง ด่านภูเขาเชือก ด่านอุโมงค์แห่งชัยชนะเพื่อเสริมสร้างพัฒนาการทางร่างกายสร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อแขนขาการเคลื่อนไหวทั้งร่างกายสายต่อ อาประสานร่างกายการกะระยะการทรงตัวและความยืดหยุ่นของร่างกายส่งเสริมพัฒนาการทางด้านจิตใจให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองมีสมาธิมีคอ ความกล้าหาญมีความรับผิดชอบมีความอดทนไม่ย่อท้อและเสริมสร้างทักษะการบริหารจัดการตนเอง อี เอฟ หรือ Executive Function รู้จักการริเริ่มและลงมือทำมุ่งสู่ จุดหมายการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ารู้จักยืดหยุ่นทางความคิดเป็นต้น สามารถร่วมกิจกรรมได้ทุกวันจันทร์ศุกร์เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเก้าจุดสามศูนย์ น.และเสาร์อาทิตย์ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเก้าจุดสามศูนย์ น.ฐาน Explore เปิดประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ทางธรรมชาติโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวชกับตัวอย่างแมลงนานาชนิดที่สุดของผีเสื้อเมืองไทย เช่น มดหนอนกระท้อนผีเสื้อถุงทองธรรมดาผีเสื้อจุดขอบมดเหยี่ยว และครั้งแรกในไทย กับการจัดแสดงภาพถ่ายมาโครจากช่างภาพระดับประเทศของไทยโปรเจกต์หนึ่งในห้าที่ได้รางวัล Global Grand Award ฐาน Experience สนุกกับการท่องเที่ยวแบบสร้างสรรค์ พร้อมช็อปแพ็กเกจในราคาสุดพิเศษ และกิจกรรมแสนสนุก โดยว้าวพาร์คสวนสนุกวิทย์ แอล เอ เอ็น ดี แอล เอ บี มินิมูราฟาร์มจังหวัดฉะเชิงเทราพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ และป้าจิ๊บฟาร์มเป็นต้น ฐาน ไอ เอ็ม เอ จี ไอ เอ็น เอ ที ไอ โอ เอ็น แต่งแต้มจินตนากับหลากหลายเวิร์กช็อปโดย Kids Planet และบูธกิจกรรมส่งเสริมความสามารถด้าน นศิลปินของน้องๆออทิสติกโดย Art Story by Autistic ไทยเพราะพลังความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการก่อให้เกิดผลงานที่สร้าง ความประทับใจและแรงบันดาลใจให้กับทุกคนภายใต้การสนับสนุนของมูลนิธิออทิสติกไทย งาน The Mall LIFESTORE Present STRIDER Cup Thailand Championship สองพันยี่สิบสี่ ชวนนักแข่งฟันน้ำนมมาสนุกสนานกับการแข่งขันสอ ไตรเดอร์สนามประจำประเทศไทยที่ใหญ่ที่สุดซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ เก้า จัดโดยขอเชิญผู้ปกครองพาน้องๆหนูๆร่วมชมและเชียร์เพื่อเอ เป็นกำลังใจให้นักกีฬารุ่นจิ๋วติดขอบสนามโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมพัฒนาการทางร่างกายทั้งด้านการทรงตัวทักษะกีฬาความคิดการมองเห็นฝึก กสมาธิและช่วยส่งเสริมให้เด็กและผู้ปกครองได้ทำกิจกรรมร่วมกันอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เด็กได้พัฒนาศักยภาพในด้านร่างกายให้เติบโตได้อย่างเต็มที่ โดยแบ่ง รุ่นการแข่งขันออกเป็น สิบสี่ รุ่นตั้งแต่อายุ สองถึงเจ็ด ขวบและ Strider Family Racing วิ่งผลัดครอบครัวภายในงานพบกับบูธจำหน่ายสินค้าและอุปกรณ์กีฬาขาไถในราคาพิ เศษเฉพาะงานนี้เท่านั้น งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม หกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น บริเวณ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สี่ THE MALL LIFESTORE งามวงวาน ปิดเทอมใหญ่นี้ชวนผู้ปกครองจูงมือบุตรหลานมาร่วมกิจกรรมสุดหรรษา เสริมสร้างพัฒนาการทั้งทางร่างกาย อารมณ์จิตใจและสังคมก่อให้เกิดเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตกับงาน The Mall LIFESTORE KIDSVENTURE และงาน The Mall LIFESTORE Present STRIDER Cup Thailand Championship สองพันยี่สิบสี่ ที่ The Mall Lifestore งามวงวานบางแคและบางกะปิ